พามาดูอีกโซนหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น switching สำหรับท่าน ที่ชอบอชอบ switching พันวัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นมีโมดดีพันแล้วก็มี เล็กโปรพีเอ็มสิบนะครับ ของแรงๆนะครับ ข้างล่างจะเป็น ที เอ็กซ์ สามพันหกร้อยเหลือหนึ่งตัวนะครับ เอส เอ อี นะครับ ตัวล่างนะครับ โซนนี้นะครับดอก สิบห้า นิ้วนะครับ เอส ดี สิบห้า นิ้วที่เคยโพสต์ไปนะครับ ยังอยู่คู่หนึ่งนะครับ สองสองสี่สอง รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น เจ บี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ อ่า เอ็น พี อี ตัว ตัวคอมห้าสิบไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ พี แปดสิบแปด เหลือกิฟนะครับ สามร้อย เอส ก็ยังอยู่นะครับ สามร้อย เอส คานี้ไปแล้วนะครับ บี เอ็ม เนี่ยเหลือคู่หนึ่งมีตำหนิหนึ่งดอกนะครับ ตัวนี้จะเป็น เค ที เอช นะครับ ตัวไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้มี สิบหก ดอกนะครับสำหรับ ท่านที่เล่น สิบแปด เอฟ วัน นะครับ ของ Pro Eurotech นะครับ ตัวนี้ก็เดิมๆสวยๆนะครับ ถอดมาแล้ว สิบ สิบ ดอกนะครับ เหลือ หก ดอกอยู่ในตู้ถอดยังไม่ได้นะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ บี เอ็ม สองร้อยนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องห้องลำโพงนะครับ สองหนึ่งเก้าเก้านะครับ สองหนึ่งเก้าเก้าติดมาหนึ่งดอกนะครับ ไม่รู้ลงมายังไงนะครับ ทั้งชั้นนี้ก็มีเยอะ มีให้เลือกเยอะอยู่นะครับ สำหรับท่านที่ชอบอของมีตำหนินะครับ หรือว่าของที่จะไปซ่อมใช้งานเองนะครับ ก็แวะเข้ามาเลือกมาชมได้นะครับ ที่ร้านนะครับ <coughs> อาทิตย์หน้านะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็ มีแผนเดินทางลงกรุงเทพนะครับ ท่านใดสนใจตัวไหนก็ สะกิดมานะครับ สอบถามกันได้ เดี๋ยวให้ดูตู้สวยๆนะครับ ลำโพงยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ลำโพงมีอีกชั้นข้างนอกอีกนะครับ ห้องโมเป็นปากลายเล่นะครับ ลายเล่มีของวิทยานะครับ ลำโพงมีทั้งตำหนิแล้วก็ใช้งานปกตินะครับ ดิจิคาร์ดนะครับท่านที่ชอบราคาห้าหกพันนะครับ ห้าพันกว่าบาทนะครับ บี สองพันนะครับ ก็ยังอยู่ rack นี้นะครับ rack นี้จะนำเสนอเป็นตัวล่างนะครับ เป็นปลั๊กไฟกับ bi-amp นะครับ เพราะว่าข้างบนนี่อาจารย์ จะเอาแล้วนะครับ ยู ไอ สิบหก อ่าไมค์ก็ขายนะครับ ไมค์ ของแรงด้านนอกก็ยังอยู่ครับ ให้ดูนะครับสองสอง ดอก Challenger ดอกสองสองสี่สองดอก Neo นะครับ Soundtech นะครับมีมีนะครับตรงนี้นะครับ ขยับมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับตะนาวสีนะครับตะนาวสีก็เหลืออยู่สี่ห้าดอกนะครับ ผ้าม่านสวยๆก็ยังอยู่นะครับ ยังมีอยู่นะครับ มีหลายชุดนะครับ บีม ตัวนี้เป็นสิบห้านิ้วของ Soundtech นะครับสิบห้านิ้วนะครับดอกเดิมๆสวยๆนะครับ ฝุ่นเยอะนิดนิดนึงนะครับแต่ว่าของสภาพสวยใช้งานปกติ ตัวนี้จะเป็นตู้ ดี บี เค นะครับ ดี บี เค เอ เค สิบห้า แล้วก็ เอ่อ Phantom Iconic นะครับตัว Special Edition นะครับ ตัวนี้เป็นตัวตู้ เทอร์โบ ตัวนี้ตู้แฝดนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะครับ หม้อเพิ่มไฟยังมีนะครับ แปดสิบ แอมป์ หนึ่งร้อย แอมป์ สี่สิบ แอมป์ถูกๆก็มีนะครับพูม่านะครับสำหรับท่านที่ชอบเบาๆเล็กๆนะครับ ให้ดู ดี บี เค ด้านหน้า ให้ดู phantom นะครับ สวยนะครับ center load นะครับ นี่นะครับ คอลัมน์นะครับ คอลัมน์แปดนิ้วนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศโดยรวมครับผม สวัสดีครับ